พรบ.อากาศสะอาด สิทธิขั้นพื้นฐานที่ควรเป็นของประชาชน จากกรณีที่นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีโพสต์เฟซบุ๊กแสดงความเสียใจต่อการจากไปของหมอกฤษไทย เจ้าของเพจสู้ดีวะ ซึ่งป่วยเป็นมะเร็งปอดโดยคาดว่าสาเหตุของอาการป่วยอาจมาจากค่าฝุ่น PM 2.5 ที่รุนแรงขึ้นทุกปี โดยนายกรัฐมนตรียอมรับว่าปัญหา PM 2.5 ไม่ใช่ปัญหาที่แก้ได้ง่าย แต่จะสู้เต็มที่ในการร่วมผลักดันพรบ.อากาศสะอาด เพราะอากาศสะอาดต้องเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของทุกคน ซึ่งเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายนที่ผ่านมา คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบอนุมัติหลักการร่างพรบ.บริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาด เพื่อแก้ไขปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะปัญหาฝุ่นควัน PM 2.5 ซึ่งทวีความรุนแรงขึ้นในทุกปี สำหรับสาระสำคัญของพรบ.บริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาดนั้น เพื่อกำหนดกลไกในการบริหารจัดการและควบคุมกิจกรรมต่างๆ ที่ส่งผลให้เกิดมลพิษทางอากาศในทุกมิติ โดยจะมีคณะกรรมการทำหน้าที่ในการขับเคลื่อนเชิงนโยบายการบริหารจัดการและกำหนดมาตรการต่างๆ ตลอดจนมีเครื่องมือให้ภาคอุตสาหกรรม ภาคธุรกิจ และภาคประชาชนมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศร่วมกัน นอกจากนี้ยังมีการกำหนดความรับผิดทางแพ่ง และบทกำหนดโทษสำหรับผู้ที่ฝ่าฝืนอีกด้วย
ขณะเดียวกันนะครับท่านนายกเศรษฐาเองให้สัมภาษณ์ถึงการลงพื้นที่ครับในหลายจังหวัดก็พบว่าประชาชนเนี่ยทวงถามถึงเรื่องของเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทเยอะเลยนะครับท่านนายกยอมรับครับว่าในการลงพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยหลายคนก็ถามถึงเรื่องนี้กัน เพราะเขาอยากได้จริงๆครับมันวิกฤตจริงๆยืนยันว่าตอนนี้ครับจะพยายามทำอย่างเต็มที่และยืนยันครับว่ายังคงไทม์ไลน์เดิม
พวกท่านก็เห็นนะว่าเขาต้องการนะไปที่ไหนก็ต้องการเมื่อกี้เจอที่อุตรดิตถ์ก็มีหลายท่านก็ถาม
ใช่ครับ
เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่เขาอยากได้จริงเพราะมันวิกฤตจริงๆนะครับก็พยายามทำอย่างเต็มที่ครับพยายามทำอย่างเต็มที่นะครับทุกฝ่ายต้องมีการพูดคุยกันนะครับ ยังคงทำลายเดิมครับนะครับ